สาธุอาหังวันทามิสัพพะพุทธานัง
สาธุสาธุโอกาสะข้าแต่สัพพะเยื่องเครื่องครัวกินและครัวทานทั้งหลายนานามาควรสู่ที่ในฐานะที่ใด
ขณะนี้สรีระร่างกายอันไร้วิญญาณของพ่อเลื่อน ผาบสายยาน ได้เข้ามาสู่ยังฌาปนสถานสุสานบ้านหัวตุงแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญคณะศรัทธาสาธุชนท่านผู้มีเกียรติผู้มาร่วมงาน ส่งสการตานคาบ ฌาปนกิจ ประชุมเพลิง ได้ลุกขึ้นยืนเพื่อเป็นเกียรติแด่ผู้วายชนม์
ตัมเมธัมมา
บนภูสายโยงแนวตั้งแล้วกลับไปนั่งที่พักรับรองอย่างที่เดิม
สันติเตสังโอปัสโมสุโข สังขาราสัสตานัตถิ สังขารทั้งหลายยั่งยืนไม่มี ของทุกรูปมาโอกาสนี้เป็นอย่างสูง นะคณะทุกลูกหลานก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ย่างก้าวเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ได้เสียสละมาร่วมครั้งนี้ขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดคณะลูกหลานต้องขอสวัสดิภาพและปลอดภัยเป็นลูกเป็นเต้านะครับแล้วก็สอบต นะครับอนุวัฒน์พลศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบอมนะครับประธานในพิธีในครั้งนี้ขอให้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน
บุญกุศลที่ลูกหลานตานเต้าได้ทำในวันนี้นาก็ขอคือได้ ไปถึงยังดวงวิญญาณของคุณพ่อเลื่อนนั่นนาจู ห้อง ก็ได้ไปอาศัยตีภาษาคำยอดซ้อยอดสอ งบนสวรรค์วีงามา บน ในนามลูกหลานตานเต้าของคุณพ่อเลื่อนภาพสายยานต้องขอบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับที่ได้เสียสละเวลามาส่งสการตานข้าคุณพ่อเลื่อนในวันนี้หากแม้ว่าท่านจะเดินทางกลับบ้านเมื่อจองก็ของมาเดินทางโดยความสวัสดิภาพคิดสิ่งใดสุขสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาในนามลูกหลานตานเต้าผู้วายชนกราบขอบพระคุณและขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านสวัสดีครับ
วัดพระธาตุเขานะครับ เห็นมาตอนนี้พระคุณเจ้ายังมาดูเอพระตีพระคุณเจ้าครับเขาก็จะได้ ตั้งแต่ที่ผ่านมาก็ เจ้าภาพส่วน ตะกี้นี้ครับ ได้พัก คืนหนึ่งนะครับ วงเวียนห้าห้าสำรับคุณแม่ปนัญญาสินสร้อยสองสำรับคุณแม่อัมพรกองเกลือหนึ่งสำรับคุณแม่ทิพย์อินเขาสองสำรับแม่แสงเมืองมูล แสงมูลอาสารัตห้าสำรับที่ของรายชื่อที่ร่วมกัน ถวายอายุเจ็ดสิบห้าปีตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่วันตามจะมาอาหารวัตถุไทยตานต่างๆบริสุทธิ์สะอาดปราศจากมานะมลทินซาเดินเวลาทานเพื่อจะได้อุทิศบุญกุศล สมบัติประกอบคาถาบาลีสรีนังอุปกปปติจิตังปสาเนจังเวทาปาจาสัพพะติปติสุสานังภิกขุนังวาสมณเณรนาวาคฤหัสถ์นังวายถาสิขังปริ ที่ว่าสาราหังยังสังฆังจันตาสังฆังยาอาคาเยโยสเวโอปะเวปัญญาปัญญาสัญญาจตุยาปิเวนะสังฆวาสีสเตสังโฆเทนาเวเตวิโสภาสีรติติโนนะโมปะ